ใช่ค่ะ เราจะคุยกับคุณพ่อจินดาระดับปัญญาวุฒินะคะ
ไปครับ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณอังคณานะคะ เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณจินดาคะ
คุณจินดาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณจินดาเสียใจด้วยนะครับ
ครับ
ครับคุณคุณจินดาเนี่ยตามข่าวเนี่ยทราบข่าวเมื่อไหร่ครับว่าน้องโบน้องโบก็คือคุณอังคณาใช่ไหมฮะที่เสียชีวิต
ใช่ครับ
ครับทราบข่าวตอนกี่โมงฮะ
ประมาณทุ่มกว่า
ทุ่มกว่าแล้วฮะ
ครับ
ใครใครเป็นคนแจ้งให้ทราบฮะ
คุณแม่ของเขานะฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อเล่า
คุณแม่คุณแม่เขาขอรถจากที่ ที่พาแม่เขาไปส่งที่โรงพยาบาลศิริราชนะ
ฮะฮะครับ
เพราะแม่เขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
อ๋อ
คุณแม่ก็บาดเจ็บเหมือนกันคุณพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตามข่าวเนี่ยบอกว่าคุณพ่อเนี่ยพาพาน้องโบแล้วก็น้องสาวอีกคนนึงแล้วคุณแม่เนี่ยไปที่ชุมนุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับเล่าเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็ผมก็พาไปที่หลังทำเนียบรัฐบาล
ฮะ
แค่นั้นแหละเขาก็เดินไปเพราะ ปกติเขาก็อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
อ๋อ
นะฮะปกติเขาอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะวันเล็กเขาเปิดไปเนี่ย ใช่ไหมผมก็นึกว่าเขาไปที่ทำเนียบแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้ไปห้ามปรามอะไรเขา
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็นึกว่าไม่มีอะไรเขาก็เดินไปที่ตรงพระรูปทรงม้า
ฮะ
ค่ะ
นั่นนะฮะแล้วก็เห็นคุณแม่เขาเล่าให้ฟังว่าโดนแก๊สน้ำตาก่อน
ครับ
ค่ะ
แต่แม่เขาก็ลงไปทับลูกเขา
ครับ
ค่ะ
นะฮะไม่ทับลูกเขาก็นึกว่าลูกไม่เป็นไรอ่ะตัวป้องกันไหว
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ปรากฏว่าแม่เขาจับไปนึกว่ามือหลุดไปจับที่ลูกสาวไปนึกว่ามือหลุด แต่จริงๆมันไม่ใช่มันโดนสะเก็ดระเบิดระเบิดเนี่ยด้านซ้ายของ
ฮะ
สีข้างนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
ด้านซ้ายของสีข้าง
ค่ะ
มัน
นั่นแหละครับ
ครับคนที่โดนสะเก็ดระเบิดด้านซ้ายสีข้างนี่เป็นลูกใช่ไหมฮะ
ก็
เป็นลูกครับมันแหวกไปเลยเนื้อ
คือน้องโบเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
มันคือสะเก็ดจากแก๊สน้ำตาหรือเปล่าฮะ
ครับ
ไม่ใช่แกนน้ำตา
ฮะ
อ๋อไม่
ไม่ใช่แกนน้ำตาเพราะลูกสาวผมก็โดนสะเก็ดระเบิด
ลูกสาวคนก็โดนเหมือนกัน
ลูกสาวอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ลูกสาวคนเล็กครับ
โดนตรงไหนบ้างคะคนเล็ก
ฮะ
โดนที่มือและโดนที่ขา
ค่ะ แล้ว
มันไม่ใช่โดนแค่ตรงนั้นเนี่ยถ้าสะเก็ดแก๊สน้ำตามันจะเป็นอย่างถึงขนาดนั้นแหละผมถามหน่อย
อืมอืมอืมค่ะ
ครับ ครับ
นะมันจะเป็นถึงขนาดนั้นเหรอ
ฮะ
ค่ะ
ผมถามเรามันจะเป็นถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามันมันจะมี ระเบิดถึงขนาดโดนโดนสีข้าคนได้ถึงกับตายเลยนะ
ครับ
อืม ค่ะ
อ่ามันมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
ค่ะ ทีนี้พอน้องโบโดน
นี่ผมไปดูไปดูศพของลูกสาวเองบอกขอดูหน่อย
เป็นไง
ค่ะ
ว่ามันไปยังไง
ครับ
อ่า ค่ะ แล้วแล้วเป็นยังไงคะ
สภาพศพเป็นยังไงฮะ
ก็ โดนด้านสีข้างด้านซ้ายอ่ะใกล้หัวใจตรงนั้นนะฮะ
โอ้
อ๋อ
แผลนี่ใหญ่ไหมฮะ
แต่ก็ใหญ่พอสมควรนะ
ฮะ
เอ๊ะ ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุปั๊บเนี่ย คือคุณแม่ก็ส่งน้องโบไปที่โรงพยาบาลหรือเปล่าคะ
คุณแม่ไม่ได้ส่งคุณแม่เข้าไปอีกทางเลย น้องโบเข้าไปอีกทางเลย
อืม
หมายถึงว่า
คุณแม่เขาไปที่ศิริราช
ครับ
ค่ะ
น้องโบก็ไปที่รามา
ครับ
ผมตามหาต้องเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ
ค่ะ
อืมครับแล้วน้องสาวอีกคนไปที่โรงพยาบาลไหนฮะ
ค่ะ
ราชวิถี
น้องสาวโอ้โหไปคนละที่เลย
อีกคน
ใช่ครับ
ก็คือเพื่อนพันธมิตรเนี่ยส่งไปใช่ไหมคะ
ครับ
รถฮะรถรถรถ
รถ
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 พยาบาล
พยาบาล
พยาบาลนะ
ครับ
ค่ะแล้วแล้วแล้วพอน้องโบไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ยังมีสติอยู่หรือเปล่าคะ
คงจะเสียชีวิตก่อนแล้วนะน่าจะเสียชีวิตก่อนนะ
อ๋อตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาล
น่าจะเสียก่อนแล้วนะฮะผมก็ไม่ทราบตรงนี้
อืม
เพราะโรงพยาบาลไม่ได้แจ้งผมตรงนี้เลย
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมย้อนกลับมาที่นึงตอนที่คุณจินดาไปส่งภรรยาและลูกที่หลังทำเนียบเนี่ยตอนนั้นกี่โมงฮะ
นะฮะ ก็ประมาณหกโมงกว่านิดหน่อย
ตอนเย็นนะฮะหกโมงกว่าตอนเย็น
ใช่เขาก็คงเขาคงคิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็ถึงเดินไปที่หน้าทำเนียบผมหน้า หน้าตรงมทนเลยยังไม่ถึงมทนทันทีเลยนะ
ตรง ค่ะเอ๊ะโดยปกติแล้วคือสามแม่ลูกเนี่ยเขาก็จะไปร่วมชุมนุมกับพันธมิตรอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ครับ
ก็มีไปด้วยครับแม่เขาก็ไปตอนเมื่อวานนี้แม่เขาไปตอนเช้าประมาณบ่าย ประมาณตีสาม
ครับ
แล้วเขาก็กลับมาบ้านแล้ว
ค่ะ
อ่า
กลับมาบ้านช่วงตอนเย็นก็อาบจะว่าอาบน้ำอะไรเงี้ยผมก็บอกไปอาบน้ำก่อนแล้วจะไปก็เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนก็บอกไม่อาบ แล้วลูกสาวก็อาบน้ำแล้วก็เลยไปเลย
อ๋อ
อืม
เอ๊ะ
เราก็คิดว่าเขาอยู่ในทำเนียบเนี่ยมันคงไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
ตอนนี้เขาเดินออกไปข้างนอกเนี่ยมันเลยมีปัญหาขึ้นมาเลยทันที
อ๋อค่ะ
ครับ
เอ๊ะแล้วคุณพ่อเองเนี่ยปกติก็ไปร่วมชุมนุมกับเขาด้วยหรือเปล่าคะ
ก็มีฮะ
อืม
ก็คือไปอยู่แล้วที่บ้านพูดง่ายๆค่ะ
ใช่ครับ
ครับคุณพ่อเนี่ยมาทราบข่าวว่าลูกสาวเสียชีวิตตอนทุ่มกว่าๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคุณแม่เขาโทรมาจากรถพยาบาลครับ
ครับ ฮะแล้วคุณแม่
บอกว่าไม่รู้เขาไม่รู้ว่าลูกเขาเสียหรือเปล่าเขายังไม่รู้
ตอนนั้นยังไม่รู้นะฮะ
นะตอนเขาก็ยังไม่รู้ว่าลูกเขาเสียหรือเปล่า
อืม อืมอืม
แต่นี่เขาโทรมาโทรหาผมเนี่ยผมก็ติดต่อเขาไม่ได้แล้ว
ครับ
ใช่ผมก็ตามหาลูกผมไปอยู่ที่ไหน
ค่ะ
เนี่ยแต่ผมจริงๆรู้ว่าลูกเสียแล้วยังต้องมาตามหาหาแม่เขาอีกอยู่ที่ไปศรีราชอีก
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะตอนนี้สามารถนำตัวน้องโบมาทำพิธีศพได้หรือยังคะหรือว่าต้องรอชันสูตรศพอีก
ยังครับก็ต้องที่ตำรวจก่อนฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมมาติดต่อร้อยเวรอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอาการของน้องสาวของน้องโบล่ะคะเป็นยังไงคะ
ครับ
ก็เขาก็ยังเดินได้ครับแต่ก็เป็นแผลเย็บอะไร
ที่ไหนฮะ
ที่มือกับที่ขานะ
ที่มือกับที่ขานะครับ
แผลใหญ่ไหมคะ
ฮะ
แผลใหญ่ไหมคะ
ห่อห่อผ้าอยู่ไม่เห็นครับ
อ๋อแล้วคุณแม่ล่ะคะอาการเป็นยังไงคะ
อ๋อแล้วฮะ
คุณแม่ก็ที่ต้นที่หัวเนิ้วโป้งเท้าแตกร้าว
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีขาด้านด้านซ้ายรู้สึกจะมีพันผ้าแล้วโดนที่ทางด้านหลังก้นหรืออะไรเนี่ยฮะ
ครับ
สะเก็ดระเบิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
ครับแล้วตอนนี้ทั้งทั้งตัวคุณแม่แล้วก็น้องสาวเนี่ยกลับบ้านหรือยังฮะหรือยังอยู่โรงพยาบาล
ยังไม่มีใครกลับครับ
ยังไม่มีใครกลับนะครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วตอนนี้คุณจินดาอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลโรงพักพญาไทครับ
อยู่ที่ที่ไหนฮะ
โรงพักพญาไท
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 สอนอพญาไท
ครับไปที่นั่นทำไมฮะ
ค่ะ
ก็หาร้อยเวรครับผม
แจ้งความ
ไม่ใช่ฮะก็ต้องเอาศพลูกก็ต้องมาหาร้อยเวร
มารับ
อ๋อ
อืมอืมอืม
ครับ
สอบสวน
ครับเอ้ผม
ค่ะ
อ่า
ได้ทราบข่าวว่าทางพันธมิตรเนี่ยเขาจะขออนุญาตคุณจินดาเนี่ยนำศพของลูกสาวไปรดน้ำศพในทำเนียบใช่ไหมฮะ
ตัวนี้อยู่ทางนี้ผมว่าผมผมมีบอกเขาว่าผมไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่สบายใจกะว่า จะให้ลูกไม่วันเลยสงสารลูกอะไม่ไม่เอาดีกว่า
อืม
แต่ว่าตอนก็แสดงว่าตอนแรกเนี่ยพันธมิตรติดต่อมาที่คุณจินดาใช่ไหมครับ
ติดต่อฮะ
ครับว่าจะ
เราก็
ฮะ
เขาก็ขอเป็นเจ้าภาพทุกอย่างครับผมผมก็รู้ผมก็แต่ผม ตัดสินใจทีหลังว่าไม่เอาดีกว่า
อืมเพราะอะไรคะ
ครับ
มัน ก็ เขาก็ยังยุ่งยุ่งกับเรื่องพวกนี้อยู่ครับเราก็ไม่อยากจะรบกวนเขา
อืม
อืม
เขาช่วยทุกอย่างนะฮะเขาช่วยทุกอย่างผมบอกเลย
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาช่วยทุกอย่างแต่เราเห็นว่าเขาทำงานยุ่งยุ่งอะไรนี่ผมบอกเลยผมไม่เอาดีกว่านะฮะรบกวนเขา
ค่ะ
ครับ
เราจัดการของเราดีกว่า
ค่ะ
ครับ
คุณจินดาเองอยากจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากใครไหมคะ
นั่นจะให้เรือเรากับใครล่ะ
อืม
กับดิฉันก็ไม่ทราบกับรัฐบาลกับพันธมิตรกับใครก็แล้วแต่
ใครเป็นผู้ทำล่ะฮะ
อืมอืม
อืม
ใครเป็นผู้ทำนะคุณก็คุณก็คิดดูเนี่ยใครเป็นผู้ทำนะฮะ
อืม
ของเราประชาชนมือเปล่าฮะทำอะไรอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเป็นมือเปล่าอ่ะมีอะไรไปสู้อะไรกับใครอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างคุณเป็นมือเปล่าเนี่ยแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณว่าเอาอะไรไปสู้กับเขาอ่ะ
อืม
ครับ
มีอะไรสู้ไหมฮะมีอะไรที่ไปสู้บ้างไหม
ค่ะ
มีแต่มือเปล่าที่เดินอยู่อะฮะทำอะไรได้บ้างอะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับคุณจินดาฮะเชิญฮะ
ก็ ครับ
คุณจินดาได้คุยกับคุณคุณหมอที่รับศพของน้องโบบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่ได้คุยนะฮะ
ยังไม่ได้คุยรายละเอียดกับคุณหมอนะครับ
ใช่ครับ
ครับครับคุณจินดานี่มีลูกกี่คนฮะ
สามคนครับ
มียังมีอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
มีคนหนึ่งครับ
เป็นเป็นคนเล็กหรือไงฮะ
คนกลางครับ
อ๋อ
อืมอืมอืม
เอ๊ะน้องโบอายุเท่าไหร่คะคุณพ่อ
ประมาณยี่สิบแปดครับ
อ๋อยี่สิบแปด
ครับ
ครับ
น้องโบตอนนี้ปกติแล้วทำงานแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำงานฮะ
ครับ ครับปกติแล้วเนี่ยครอบครัวของคุณจินดาเนี่ยมาร่วมชุมนุมที่ทำเนียบเนี่ยนานหรือยังฮะ
โอ้ มีไปเรื่อยๆฮะ
อ๋อ ไปอยู่บ่อยๆนะฮะ
นะฮะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับแล้วเมื่อวานนี้เท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยรู้สึกไหมครับว่าโอ้โหสถานการณ์มันค่อนข้างแรงอันตราย
ก็อันนั้นมันช่วงเช้า
ฮะ
เราก็ไม่คิดว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะมียิงอะไรกันอีก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
ครับช่วงเช้าเขาก็ไปหน้าทำเนียบกันทางนี้ไปที่หน้ารัฐสภาอะไรกันอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ฮะ
คือนึกว่าทำเนียบไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ก็คงเราก็คงนึกว่าเรื่องมันจบแล้วเพราะเขาเห็นบอกเขาก็สลายสลายออกมาแล้วหมายถึงว่า หมายถึงว่าเขาก็เคลื่อนผลออกไปจากรัฐสภาแล้วนี่ครับ
ค่ะ
ครับ
นะแล้วทำไมยังมายิงกันอีกนะฮะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับวันนี้จะนำลูกสาวไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไหนฮะ
เดี๋ยวนะผมยังไม่รู้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่านะฮะ
ครับคุณบิดาขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะขอบ
ครับผม
ครับครับ
ค่ะขอบคุณมาก
อ่า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผม